ยนไหมคะ เช็คให้หน่อยได้ไหมคะ
สักครู่นะคะ มีค่ะ
มีกี่ป้ายสองป้ายอยู่ในตัวรถใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสองป้ายอยู่ในตัวรถนะคะ
ค่ะป้ายทะเบียนมีอยู่ในตัวรถนะแจ้งก่อนเลยนะคะหนึ่งร้อยห้า nissan juke ค่ะ ตามนี้เลยนะคะคุณลูกค้าตามนี้เลยอยู่ในรถนะ nissan juke ค่ะตัววีจะได้เป็นสองพันสิบสี่ หนึ่งพันหกร้อยซีซีออโต้นะคะคุณลูกค้าสตาร์ทที่กับได้มีออโต้สแกนบัสด้วยค่ะราคานี้เลยแสนถ้วนๆเปิดได้เลย
เรียนเชิญค่ะ
nissan juke ราคาแสนเดียวเท่านั้นค่ะรับได้หนึ่งท่านที่ลานยกมาแล้วขอบคุณมากค่ะเปิดราคามาแล้วได้รับประมูลสู้ต่อตามได้หนึ่งแสนบาทสองพันระเบียบไปต่อไปต่อได้หนึ่งแสนสองพันทุกคนลายสี่พันระเบียบสู้ต่อวิ่งได้ค่ะหกพันแล้วค่ะไปต่อกดต่อได้เลยหกพันแปดพันแล้วค่ะสู้ต่อชนะหนึ่งศูนย์ระเบียบสู้ต่อได้ค่ะหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองแล้วค่ะไปต่อวิ่งมาค่ะแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันแล้วค่ะสู้ต่อชนะหนึ่งหนึ่งสี่ลูกของออนไลน์ไปต่อกดราคานี้เลยค่ะหกพันแปดพันแล้วค่ะหนึ่งหนึ่งแปดลูกของในร้านสู้ต่อชนะหนึ่งหนึ่งแปดในร้านสนับสองศูนย์ออนไลน์ค่ะแสนสองหมื่นลูกของออนไลน์สู้ต่อชนะแสนสองหมื่นแล้วนะสู้ต่อมาค่ะแสนสองหมื่นลูกของออนไลน์แสนสองหมื่นนับหนึ่งแสนสองหมื่นนับสองสู้ต่อไม้สองพันสองพันสี่พันออนไลน์ค่ะหนึ่งสองสี่ลูกของออนไลน์สองหกระเบียนค่ะหนึ่งสองหกสองหกสองแปดแล้วค่ะหนึ่งสองแปดลูกของที่ร้านสู้ต่อชนะสามศูนย์ไหมคะออนไลน์จากกฎหมายได้เลยค่ะหนึ่งสองแปดที่เราประมูลสามศูนย์ไหมคะสามศูนย์ที่ร้านค่ะหนึ่งสามศูนย์ลูกค้าที่ร้านไปต่อบิดราคาได้มากเลยชนะค่ะหนึ่งสามศูนย์สามสองแล้วค่ะแสนหนึ่งหมื่นสองพันแล้วค่ะไปต่อยกใหม่ค่ะแสนสามหมื่นสองพันแล้วค่ะสู้ต่อชนะหนึ่งสามสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนสามหมื่นสองพันนับสองสู้ได้ยกได้นะคุณลูกค้าอีกสมัยไหมคะแสนสามหมื่นสองพันสี่พันค่ะหนึ่งสามสี่ไปล้านค่ะแสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่งหกพันออนไลน์คุณลูกค้าสู้ต่อยกนะแสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันนับสองสวีไหมคะอีกไม้หนึ่งถ้าได้ยกต่อได้ค่ะแสนสามหมื่นหกพันหมายเลขสามศูนย์หนึ่งสามไปต่อได้ผลนะหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันบาท
หนึ่งท่านค่ะ เรียนค่ะ นับสอง เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ
แปดพันค่ะคุณลูกค้าเสื้อม่วงเซ็ตสามหมื่นแปดพันนับหนึ่งเซ็ตสามหมื่นพันนับสองสี่ศูนย์ออนไลน์ยังไม่ยอมบิดมาค่ะเซ็ตสี่หมื่นลูกค้าออนไลน์เซ็ตสี่หมื่นนับหนึ่งเซ็ตสี่หมื่นนับสองที่ร้านค่ะสู้มาอีกสมัยหนึ่งสู้ต่อยกค่ะเซ็ตสี่หมื่นหมายเลขสามศูนย์หนึ่งสามไปต่อได้ผลนะหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนับสองพันค่ะที่ร้านยังสู้นะออนไลน์จ๋าสู้ต่อกดคืนสู้คืนกดกลับสี่พันนะคะเปลี่ยนเซ็ตสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่งเซ็ตสี่หมื่นสี่พันนับสองสู้ต่อยกได้มากกว่านี้ชนะค่ะเซ็ตสี่หมื่นสี่พันหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งสองหกไปต่อได้สู้นะหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันบาทนับหกพันยังไม่ยอมค่ะที่เราสู้มาแสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันนับสองสู้ต่อกดคืนสู้คนกดกลับค่ะมากกว่านี้ชนะค่ะหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันแสนสี่หมื่นแปดพันนับหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันนับสองห้าศูนย์ไหมคะอีกสมัยหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งสองหกหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันบาทนับสามขายค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง ค่ะ ตกลงขายค่ะที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าไลน์ไปหมายเลขสามหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งสองหก สามหนึ่งหนึ่งสองหก ประมูลได้ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ